คุณเคยสังเกตไหมคะว่า เมื่อเราเข้าสู่วัย 50 60 หรือ 70 ปี ร่างกายเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่แตกต่างจากเดิม สิ่งที่เคยทำได้ง่ายๆ อย่างการเดินขึ้นบันได การเดินไปตลาด การนั่งยองๆ หรือแม้แต่การก้มหยิบของ กลับกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราเหนื่อย หรือรู้สึกเมื่อยล้ามากกว่าปกติ บางครั้งเรามองกระจกแล้วเห็นพุงที่ยื่นออกมา ทั้งที่ไม่ได้กินเยอะเหมือนสมัยหนุ่มสาว แต่ร่างกายกลับสะสมไขมันไว้มากขึ้นเรื่อยๆ พอพุงเริ่มมาก็มักตามมาด้วยโรคต่างๆ ทั้งความดัน เบาหวาน ไขมันในเลือด และโรคหัวใจ แล้วเราก็เริ่มถามตัวเองว่า ทำไมร่างกายถึงเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่ความผิดของอายุค่ะ เพราะอายุเป็นเพียงตัวเลข สิ่งสำคัญคือ เราดูแลตัวเองอย่างไร วันนี้ดิฉันอยากชวนทุกท่านมาลองทำสิ่งหนึ่งที่ง่ายมากๆ ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ แถมยังทำได้ทุกที่ ทุกเวลา เพียงแค่คุณมีพื้นที่เล็กๆสำหรับยืน สิ่งนั้นก็คือ การแกว่งแขน บางคนอาจคิดว่า แค่แกว่งแขนเนี่ยนะ จะลดพุง ลดโรคได้จริงหรือ คำตอบคือ ใช่ค่ะ และคุณอาจประหลาดใจมาก หากได้ลองทำต่อเนื่อง เพราะผลลัพธ์ที่ได้มันมากกว่าที่คิดจริงๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งว่า การแกว่งแขนสามารถช่วยอะไรเราได้บ้างทั้งด้านร่างกาย ด้านจิตใจ และยังช่วยสร้างพลังชีวิตใหม่ให้กับเราได้อย่างไร ลองนึกภาพตามนะคะ มีคุณตาคนหนึ่ง อายุ 68 ปี ท่านเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้าน แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมา เริ่มมีพุงนิดๆ เวลาเดินไปไหนมาไหนก็เหนื่อยง่าย ก้าวไม่กี่ก้าวก็ต้องหยุดพัก บางครั้งหอบจนต้องนั่งลง คุณตารู้สึกท้อใจ เพราะจากคนที่เคยแข็งแรง กลับกลายเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยไหว จนวันหนึ่งมีเพื่อนบ้านแนะนำให้ลองแกว่งแขน ตอนเช้าๆเพียงวันละ 15-20 นาทีแรกๆ คุณตาก็ยังไม่มั่นใจ แต่คิดว่าไม่เสียหาย ลองดูก็แล้วกัน สัปดาห์แรก คุณตารู้สึกเมื่อยแขนเล็กน้อย แต่ไม่นาน ร่างกายก็เริ่มปรับตัวได้ หลังจากผ่านไป1 เดือน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนคือ พุงที่เคยล้ำหน้าก็ยุบลงไป เสื้อผ้าที่เคยตึงก็เริ่มใส่ได้สบายขึ้น และเวลาเดินไปตลาด ไม่ต้องหยุดพักบ่อยเหมือนก่อน คุณตาเองยังบอกว่า รู้สึกเหมือนได้ร่างกายใหม่ นอนหลับดีขึ้น อารมณ์สดใส และมีแรงทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น อีกตัวอย่างหนึ่งคือคุณยายวัย 72 ปี ก่อนหน้านี้มักปวดเมื่อยตามตัวเป็นประจำ บางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ ทำให้สุขภาพใจไม่ดีนัก แต่เมื่อเริ่มแกว่งแขนทุกเช้า วันละเพียง 15 นาที สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ร่างกายสดชื่นขึ้น อาการปวดเมื่อยลดลง หัวใจก็แข็งแรงขึ้น และที่สำคัญคือ คุณยายนอนหลับได้สนิทตลอดคืน สิ่งเล็กๆ อย่างการแกว่งแขน กลับทำให้คุณยายยิ้มได้มากขึ้น เพราะรู้สึกว่า เรายังดูแลตัวเองได้ เรายังมีคุณค่า เรายังแข็งแรง การแกว่งแขนจึงไม่ใช่แค่การออกกำลังกายธรรมดา แต่เป็นเหมือนการบอกกับร่างกายและจิตใจว่า ฉันยังใส่ใจตัวเอง และฉันยังอยากมีชีวิตที่ดี หลายคนอาจคิดว่า ถ้าอยากสุขภาพดี ต้องทำอะไรที่ยากๆ ต้องออกกำลังกายหนักๆ ต้องใช้เวลานาน แต่ความจริงแล้ว สุขภาพดี เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทุกวัน การแกว่งแขนเป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ เพราะไม่ซับซ้อน ทำได้ทุกเพศ ทุกวัย ไม่ว่าอายุ 50 60 หรือ 80 ก็ยังแกว่งแขนได้ และยิ่งทำบ่อย ร่างกายยิ่งแข็งแรง ที่สำคัญ การแกว่งแขนยังสอนเราถึงบทเรียนชีวิตว่า การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งการเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ก็สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ เหมือนกับใจของเรา ถ้าเราให้เวลากับตัวเองเพียงวันละไม่กี่นาที หายใจลึกๆ สงบสงบ คิดบวก ฝึกใจให้มีกำลังใจ ร่างกายและจิตใจเราก็จะแข็งแรงมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณอยากลดพุง อยากห่างไกลโรค อยากกลับมาสดชื่น ลองบอกตัวเองว่า เริ่มเลย ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะทุกครั้งที่คุณแกว่งแขน คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของการดูแลตัวเองแล้ว วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า การแกว่งแขนเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยลดพุงได้ การแกว่งแขนช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานดีขึ้น การแกว่งแขนลดความเสี่ยงจากโรคเรื้อรัง และยังทำให้ใจสงบ อารมณ์ดีขึ้น จำไว้นะคะ สุขภาพดีไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งยาก มันมาจากการดูแลเล็กๆ ที่ทำทุกวัน สุดท้ายนี้ อยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ความแก่ไม่ใช่อุปสรรค ตราบใดที่เรายังหายใจได้ เรายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ และทุกวันที่เราเลือกแกว่งแขน นั่นคือวันที่เราเลือกใส่ใจตัวเอง เพียงวันละ 15-20 นาที คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีทั้งกายและใจ ลองทำแล้วคุณจะพบว่า ชีวิตสดใสขึ้นมาก ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องสุขใจวัยเก๋า เรายังมีอีกหลายเรื่องราวดีๆ และวิธีดูแลสุขภาพใจกาย ที่จะทำให้ชีวิตวัยเก๋ามีความสุขมากขึ้น